หลายๆ คนอาจจะสงสัยกันว่าจำนวนเฉพาะที่เราใช้ในการหาหรมหรือหรนนั้นมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้ครูเดียจะพาทุกคนไปไขข้อสงสัยนี้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
จำนวนเฉพาะคือจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่า 1 และไม่มีจำนวนอื่นหารได้ลงตัว นอกจาก 1 และตัวมันเองค่ะ ป่ะเราไปดูตัวอย่างกัน จงหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 50 จำนวนเฉพาะคือจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่า 1 ดังนั้น 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ต่อไปจำนวนเฉพาะเนี่ยมีแค่ 1 และตัวมันเองเท่านั้นที่หารได้ลงตัว 2 มีแค่ 1 และ 2 เท่านั้นที่หาร 2 ได้ลงตัว ดังนั้น 2 เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ต่อไป 3 นะคะ 3 ก็เป็นจำนวนเฉพาะเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากมีแค่ 1 และ 3 เท่านั้นที่หาร 3 ได้ลงตัว ต่อไป 4 นะคะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เนื่องจาก 2 หาร 4 ได้ลงตัวค่ะ ต่อไป 5 เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เนื่องจากมีแค่ 1 และ 5 เท่านั้นที่หาร 5 ได้ลงตัว ต่อไป 6 นะคะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เพราะว่า 6 เนี่ยมี 2 หารได้ลงตัวอยู่นะคะ ต่อไป 7 7 เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เนื่องจากมีแค่ 7 และ 1 เท่านั้นที่หาร 7 ได้ลงตัว ต่อไป 8 ล่ะคะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เนื่องจาก 2 หาร 8 ได้ลงตัว และ 9 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจาก 3 หาร 9 ได้ลงตัว ต่อไป 10 ล่ะคะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เนื่องจาก 2 หาร 10 ได้ลงตัว สังเกตดูนะคะจำนวนที่ 2 หารลงตัวเนี่ยก็คือจำนวนคู่นั่นเองค่ะ หรือก็คือจำนวนที่ลงท้ายด้วย 2 4 6 8 และ 0 ค่ะ เราก็มาตัดตัวเลขออกไปได้เลยนะคะ ก็มี 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 และ 50 ค่ะ ตัวเลขของเราก็น้อยลงแล้วนะคะ มาหาต่อกันเลย 11 นะคะ มีจำนวนใดที่หาร 11 ได้ลงตัวนอกจาก 1 และ 11 ไหมคะ ไม่มีดังนั้น 11 เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ 13 ล่ะคะ เป็นจำนวนเฉพาะเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากมีแค่ 1 และ 13 เท่านั้นที่หาร 13 ได้ลงตัว ต่อไป 15 ล่ะคะ เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เนื่องจาก 15 เนี่ย 5 หารได้ลงตัวนะคะ 5 เนี่ยจะสามารถหารจำนวนที่ลงท้ายด้วย 0 และ 5 ได้ลงตัวนะคะ แต่ 0 เป็นจำนวนคู่เราตัดทิ้งไปแล้วนะคะ เราก็มาตัดจำนวนที่ลงท้ายด้วย 5 ได้เลยค่ะ มี 25 35 และ 45 ค่ะ ไปหาต่อกันเลย 17 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็นนะคะ เนื่องจาก 17 มีแค่ 1 และ 17 เท่านั้นที่หารได้ลงตัวนะคะ ต่อไป 19 ก็เป็นจำนวนเฉพาะเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากมีแค่ 1 และ 19 เท่านั้นที่หาร 19 ได้ลงตัว ต่อไป 21 นะคะ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เนื่องจาก 3 หาร 21 ได้ลงตัวค่ะ 3 7 21 นั่นเอง ต่อไป 23 นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะไหม เป็นนะคะ เนื่องจากมีแค่ 1 และ 23 เท่านั้นที่หาร 23 ได้ลงตัว ต่อไป 27 ล่ะคะ เป็นไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เนื่องจาก 27 เนี่ย 3 หาร 27 ได้ลงตัวค่ะ 3 9 ได้ 27 นั่นเอง ต่อไป 29 นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะไหม เป็นนะคะ เนื่องจากมีแค่ 1 และ 29 เท่านั้นที่หาร 29 ได้ลงตัว ต่อไป 31 ก็เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ มีแค่ 1 และ 31 เท่านั้นที่หาร 31 ได้ลงตัว ต่อไป 33 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เพราะว่า 33 เนี่ย 3 หารได้ลงตัวนะคะ 3 คูณ 11 ได้ 33 ค่ะ ต่อไป 37 นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เนื่องจากมีแค่ 1 และ 37 เท่านั้นที่หาร 37 ได้ลงตัวนะคะ ต่อไป 39 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เนื่องจาก 3 หาร 39 ได้ลงตัวค่ะ ต่อไป 41 นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เนื่องจากมีแค่ 1 และ 41 เท่านั้นที่หาร 41 ได้ลงตัว ต่อไป 43 ก็เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ 47 ล่ะคะ เป็นไหมคะ เป็นนะคะ ต่อไปตัวสุดท้าย 49 ค่ะ เป็นไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เนื่องจาก 7 หาร 49 ได้ลงตัวค่ะ 7 7 ได้ 49 นั่นเอง ดังนั้นจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 50 เนี่ย ก็จะมี 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 และ 47 นั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราก็รู้จักจำนวนเฉพาะกันแล้วนะคะ คลิปต่อไปครูเดียจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น ถ้าใครอยากรู้อย่าลืมกดติดตามเพจครูเดียไว้ได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Stop!